จ๋าอย่าลืม อย่าลืมนะคะไปโหวตไปโหวตในไทยรัฐทีวีนะคะ ได้ดูหรือเปล่าได้ดูไหมคะ ดูเนาะไปโหวตด้วยนะจ๊ะฝากเป็นกำลังใจให้ต้นข้าวด้วย ถ้าพ่อแม่ที่พอมีกำลังนะคะ ก็ช่วยกันเข้าไปโหวตเยอะๆเลยนะจ๊ะ ขอบพระคุณค่ะ ฝาก
เจ้าของธุรกิจรายใหญ่ระดับโลก ทุ่มสิ่งนี้ให้กับต้นข้าวสุปรียา เกิดอะไรขึ้น สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOSSIP BUZZ Thai วันนี้แอดไอมีเรื่องราวสุดพิเศษ ที่จะทำให้แฟนลูกทุ่งทั้งประเทศต้องยิ้มไม่หุบ เพราะข่าวนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กๆเลยค่ะ แต่เป็นเหตุการณ์ที่เรียกว่า สะเทือนทั้งวงการลูกทุ่งไทยก็ว่าได้ ล่าสุดหลังจากที่ผลโหวตไทยรัฐอวอร์ด สองพันยี่สิบห้า สาขาศิลปินลูกทุ่งหมอลำแห่งปี อัปเดตล่าสุดในวันที่ แปด พฤศจิกายน เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาที ชื่อของต้นข้าวสุปรียา ก็ยังคงนำโด่งเป็นอันดับหนึ่งแบบไม่เห็นฝุ่นค่ะ โดยมีคะแนนโหวตถึง ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยหนึ่ง โหวต หรือ ห้าสิบแปดจุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ตามมาด้วยอันดับสองคือไรอันกาดบัณฑิต ที่มี สามหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยหนึ่ง โหวต และอันดับสามคือ อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ที่มี สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด โหวต เรียกได้ว่าเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีจากจังหวัดกาญจนบุรีคนนี้ กลายเป็นผู้นำโหวตระดับประเทศไปแล้วจริงๆค่ะ ต้นข้าวเริ่มต้นจากการร้องเพลงเปิดหมวกกับคุณย่านี่ อดีตนักร้องร้านอาหารที่คอยเป็นแรงบันดาลใจให้หลานสาวก้าวตามฝัน หลังเลิกเรียนต้นข้าวจะออกไปร้องเพลงเปิดหมวก เพื่อเก็บเงินเป็นทุนการศึกษา แม้จะเคยถูกคนพูดใส่หน้าด้วยคำว่าเสียงหนวกหู แต่ต้นข้าวกลับยิ้มตอบเพียงเบาๆว่า ไม่เป็นไรค่ะ หนูอยากร้องให้คนยิ้มได้ และวันนี้เสียงเล็กๆนั้นกลายเป็นเสียงที่ทำให้คนทั้งประเทศยิ้มได้จริงๆค่ะ และวันนี้วันที่ แปด พฤศจิกายน ระหว่างที่ต้นข้าวขึ้นแสดงในงาน ดาวจรัสแสงลูกทุ่งฟ้าเมืองไทย ที่โตโยต้าบัสวิภาวดีกรุงเทพ งานนี้มีแฟนคลับมาร่วมชมกันแน่นห้าง และบรรยากาศอบอุ่นสุดๆ สิ่งที่ทำให้คนทั้งงานซึ้งและตกใจพร้อมกันคือ ผู้บริหารโตโยต้าบัสได้มอบทุนการศึกษาให้กับน้องต้นข้าวเป็นจำนวนเงินถึง หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเต็มๆ เพื่อสนับสนุนการศึกษาและการเดินทางสายดนตรีของเธอ และไม่เพียงเท่านั้นค่ะ ผู้บริหารโตโยต้าเองยังเป็นหนึ่งในแฟนคลับของน้องต้นข้าวและคุณย่านี่อีกด้วย ถือเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ที่สะท้อนให้เห็นว่าเด็กคนนี้ไม่ได้มีดีแค่เสียงร้อง แต่มีหัวใจที่ทำให้ผู้คนอยากมอบโอกาสให้ด้วยใจจริง ถ้าพูดถึงเหตุการณ์นี้ให้ลึกกว่านั้น หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นเพียงการมอบทุนธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว การที่ผู้บริหารระดับสูงของ Toyota Bus ซึ่งถือเป็นหนึ่งในเครือข่ายธุรกิจยักษ์ใหญ่ระดับประเทศ ตัดสินใจมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กหญิงวัยเพียง สิบสาม ปีอย่างต้นข้าวสุปรียา มันสะท้อนอะไรได้มากกว่านั้นค่ะ นี่คือการยืนยันว่าพลังของศิลปินไม่ได้อยู่แค่บนเวที แต่ยังส่งต่อแรงบันดาลใจไปถึงหัวใจของคนทำงานในทุกวงการ การที่ผู้บริหารระดับนี้เลือกจะมอบของขวัญให้ต้นข้าว แปลว่าเขามองเห็นทั้งความสามารถ ความมุ่งมั่นและความกตัญญูของเด็กคนหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นได้บ่อยในยุคนี้ เพราะโดยปกติแล้ว ธุรกิจใหญ่ ๆ จะเลือกสนับสนุนศิลปินที่มีค่าย มีสังกัด หรืออยู่ในระบบที่มองเห็นผลตอบแทนได้ชัดเจน แต่สำหรับต้นข้าว เธอไม่มีค่าย ไม่มีทีมประชาสัมพันธ์มืออาชีพ สิ่งเดียวที่มีคือ ความดีและความตั้งใจ การได้รับทุนการศึกษาครั้งนี้ จึงเปรียบเสมือนการให้เกียรติจากใจคนทำงานระดับประเทศ และยังเป็นสัญญาณว่าภาพลักษณ์ของศิลปินเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีคนนี้กำลังได้รับการยอมรับในระดับสังคมที่กว้างขึ้น พูดง่ายๆค่ะ นี่ไม่ใช่แค่เงินทุน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท แต่มันคือเครื่องหมายแห่งความเชื่อมั่น ที่คนรุ่นใหญ่ในสังคม มอบให้กับเด็กคนหนึ่ง ที่ใช้ความดีสู้ด้วยเสียงเพลง และเดินตามฝันอย่างไม่ย่อท้อ และสิ่งที่น่าประทับใจยิ่งกว่านั้นคือ หลังจากรับทุนแล้ว น้องต้นข้าวยังพูดเพียงสั้นๆว่า ขอบคุณมากค่ะ หนูจะตั้งใจเรียน ตั้งใจร้องเพลงต่อไป คำพูดเรียบง่ายแต่จริงใจนี่เอง ที่ยืนยันได้ชัดเจนว่า ความสำเร็จของต้นข้าวไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากความตั้งใจ ความสุภาพ และหัวใจที่รู้จักคุณค่าของทุกโอกาส และนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้ กลายเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์เล็กๆ ของวงการลูกทุ่งไทย ที่บอกเราว่า คนดีที่มีความสามารถยังมีคนเห็นเสมอ และในเวลาเดียวกันค่ะ สื่อยักษ์ใหญ่ระดับประเทศอย่างไทยรัฐทีวี ก็ได้พูดถึงต้นข้าวสุปรียากลางรายการบันเทิง ด้วยคำชื่นชมที่ว่า เสียงของเด็กคนนี้ออดอ้อน หวาน และมีพลังจนต้องหยุดฟัง คำพูดนี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมง เพราะมันตรงกับสิ่งที่แฟนคลับทั่วประเทศรู้สึกมาตลอด ล่าสุดยังมีทั้งไทยรัฐบันเทิง ไทยรัฐออนไลน์ และคมชัดลึกบันเทิง ที่ลงข่าวเกี่ยวกับต้นข้าวอย่างต่อเนื่อง พร้อมยกให้เธอเป็นเพชรแท้แห่งวงการลูกทุ่งไทย แอดไอบอกเลยค่ะว่า ตอนนี้ชื่อของต้นข้าวสุปรียาไม่ได้อยู่แค่ในใจแฟนคลับอีกต่อไปแล้ว แต่มันกำลังถูกจารึกอยู่บนหน้าสื่อระดับประเทศแล้วจริงๆ ถ้าดูจากตัวเลขโหวตตอนนี้ หลายคนอาจจะบอกว่าก็แค่ตัวเลขหนึ่งในร้อย แต่ไม่ใช่เลยค่ะ เพราะทุกคะแนนโหวตของน้องต้นข้าว ล้วนมาจากหัวใจของคนที่เชื่อในความดี ความกตัญญู และความตั้งใจของเธอ เธอไม่มีค่ายแต่มีใจ เธอไม่ขายกระแสแต่ขายความจริง และเธอไม่ได้สร้างภาพ แต่สร้างแรงบันดาลใจให้คนทั้งชาติ ซึ่งนี่แหละค่ะ คือสิ่งที่ทำให้ทุกคะแนนโหวตมีชีวิตขึ้นมาอย่างแท้จริง อย่าลืมนะคะ ว่าเด็กคนนี้คือแชมป์จากรายการดวลเพลงชิงทุนถึง หกสิบแปด สมัย ไม่มีใครทำได้มาก่อน และไม่มีใครทำได้ง่ายๆ แต่สิ่งที่ทำให้คนรักเธอมากกว่าแชมป์คือหัวใจ เพราะทุกครั้งที่ต้นข้าวร้อง เธอร้องด้วยความจริงใจ และเพื่อคนฟังเสมอ นี่คือพลังของศิลปินตัวจริง ที่กำลังสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้วงการลูกทุ่งไทย จากกระแสแรงขนาดนี้ หลายฝ่ายในวงการลูกทุ่งเชื่อว่า ปีหน้า สองพันยี่สิบหก เราอาจได้เห็นชื่อต้นข้าวสุปรียา บนเวทีคมชัดลึกอวอร์ดในสาขาศิลปินลูกทุ่งหญิงยอดนิยม หรือศิลปินดาวรุ่งแห่งปี และแอดไอเองก็เห็นด้วยค่ะ เพราะเด็กคนนี้มีครบทุกอย่าง ทั้งเสียง การวางตัว และแรงสนับสนุนจากแฟนคลับทั่วประเทศ ไม่แปลกเลยที่ใครๆจะเรียกเธอว่า ราชินีลูกทุ่งรุ่นใหม่ ที่ไม่ต้องสวมมงกุฎ เพราะเสียงและหัวใจของเธอคือเครื่องหมายแห่งศักดิ์ศรีอยู่แล้ว ก่อนจากการแอดไออยากฝากถึงแฟนๆทุกคนค่ะ ตอนนี้ยังสามารถโหวตให้กับต้นข้าวสุปรียาได้ที่เว็บไซต์ ไทยรัฐ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช เลือกรหัส ที อาร์ แปดศูนย์ แล้วกดโหวตฟรีวันละหนึ่งครั้ง ทุกคะแนนของคุณคือแรงสนับสนุนจากหัวใจ ที่จะส่งให้เด็กหญิงวัย สิบสาม ปีคนนี้ เดินเข้าสู่ตำนานบนเวทีลูกทุ่งหมอลำแห่งปี สองพันยี่สิบห้า อย่าลืมนะคะ ราชินีลูกทุ่งไม่จำเป็นต้องสวมมงกุฎ แค่ร้องด้วยหัวใจ คนทั้งประเทศก็พร้อมยืนปรบมือให้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม GOSSIP BUZZ Thai แอดไอขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ากับเรื่องราวดีๆจากวงการลูกทุ่งไทยค่ะ